สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับข้อสอบต่างประเทศนะครับ เป็นข้อสอบ AIME ปี 2011 ข้อที่ 4 นะครับ โดยเราจะมาแปลโจทย์ข้อนี้กันนะครับ โจทย์เนี่ยได้บอกว่าในสามเหลี่ยม ABC นะครับ มีด้าน AB เนี่ยยาว 6 ด้าน BC ยาว 9 และมุม ABC มุมก็คือมุมนี้นะครับ มีขนาด 120 องศา ให้ P และ Q นะครับ เป็นจุดบนเส้นตรง AC นี้นะครับ <coughs> ซึ่งทำให้ BPQ นะครับ ก็คือรูปสามเหลี่ยมรูปนี้ เป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่านั่นเอง แล้วเส้นรอบรูปของ BPQ นะครับ สามารถเขียนในรูปของเศษ m ส่วนด้วย square root n นะครับ ซึ่ง m และ n เนี่ยเป็นจำนวนเต็มบวกเฉพาะสัมพัทธ์นะครับ จงหา m บวก n โอเคครับ <coughs> เราก็มาดูวิธีทำกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็เริ่ม ผมจะเริ่มจากลากเส้นจากจุดยอดมุม B นี้นะครับ ให้ไปตั้งฉากกับเส้นตรง PQ นะครับ ก็จะได้เป็นชึบได้ประมาณนี้นะครับ ลากเส้นตรงจากจุดยอดมุม B ให้ไปตั้งฉากกับ PQ นะครับ แสดงว่ามุมนี้เราลากไปตั้งฉากเมื่อกี้ ก็มุมนี้จะเป็นมุมฉากนะครับ และมุมนี้จะเป็นมุมฉากด้วย แล้วโจทย์บอกอะไรเมื่อกี้ เขาบอกว่ารูปสามเหลี่ยม BPQ นะครับ เป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่านะครับ รูปสามเหลี่ยมด้านเท่าก็คือแสดงว่าด้านแต่ละด้านของรูปสามเหลี่ยมนี้นะครับ จะยาวเท่ากันนะครับ แล้วอะไรอีก มุมทุกมุมนะครับ จะมีขนาด 60 องศานะครับ มุมนี้ก็ 60 องศา แล้วผมให้จุดตรงนี้นะครับ จุดที่เส้นตรงไปตั้งฉากนะครับ ชื่อจุด H โอเค แล้วยังไงเราก็จะได้ว่ารูปสามเหลี่ยมอะไรครับ รูปสามเหลี่ยม B ขอไปครับรูปสามเหลี่ยม BHP นี้นะครับ เท่ากันทุกประการกับรูปสามเหลี่ยม BPH เนื่องจากอะไร เนื่องจากว่า มุมนี้เห็นไหมครับ มุมตรงนี้นะครับของรูปสามเหลี่ยมสองรูปนี้รูปที่1กับรูปที่2มีขนาดเท่ากันแล้ว และมุมนี้เห็นไหมครับ มีขนาดเท่ากันอีก แล้ว ด้านนี้กับด้านนี้ยาวเท่ากัน ก็แสดงว่ารูปสามเหลี่ยม รูปนี้กับรูปสามเหลี่ยมรูปนี้นะครับ เป็นรูปสามเหลี่ยมที่เท่ากันทุกประการแบบมุมมุมด้านนะครับ โอเค แสดงว่าเมื่อมันเท่ากันทุกประการแล้วแสดงว่า ด้านตรงนี้นะครับที่ฐานของ PH และ HQ นะครับจะ ยาวเท่ากันนะครับ และ มุมตรงนี้นะครับ ก็จะมีขนาดเท่ากันนะครับ ซึ่ง จะสังเกตว่า PBH นะครับ เป็นมุม 60 องศานะครับ เพราะว่าอยู่ในรูปสามเหลี่ยมด้านเท่า แสดงว่า มุมสองมุมนี้มันมีขนาดเท่ากันแล้ว จะมีขนาดของมุมเท่ากับ 30 องศานั่นเองนะครับ เพราะว่าเราแบ่งครึ่ง โอเค ปุ๊บ เราก็จะเขียนนะครับ เมื่อเราได้อย่างนั้นแล้วแสดงว่า เราก็จะ H เนี่ย เป็น จุด กึ่งกลาง ของ ด้าน PQ นะครับ ซึ่ง จะได้ว่า BH นะครับ เมื่อกี้ก็คือเราให้ BH เนี่ย ตั้งฉาก ขออนุญาตเปลี่ยนคำนะครับ และ BH ตั้ง ฉาก กับ PQ นั่นเอง และ AC ด้วยนะครับ เพราะว่า PQ นะครับก็อยู่ใน AC นะครับ แล้วก็ และ พื้นที่ ของ รูป สามเหลี่ยม ABC นะครับ สามารถ หาได้ 2 วิธีนะครับ คือ วิธีที่ 1 ก็คือ เศษ1ส่วน2คูณฐานก็คือ PQ นะครับ แล้วก็คูณสูงก็คือ BH นะครับ ขออภัยครับ ต้องเป็น AC นะครับ ดูผิดนะครับ แล้วก็และอีกสูตรหนึ่งก็คือเศษ1ส่วน2คูณ A B คูณ AC นะครับ แล้วก็ขออภัยครับ AB คูณ BC นะครับ แล้วก็คูณ sin B นะครับ สูตรนี้มาจากไหน สูตรนี้มาจากกฎของโคไซน์ของรูปสามเหลี่ยมนะครับ ต่อไปเราก็จะทำต่อ โดยกฎของโคไซน์นะครับ จะได้ว่า AC กำลังสองเนี่ยเท่ากับ 9กำลังสองบวก 6กำลังสองนะครับ เพราะว่าอะไร 9 เนี่ยเขาก็บอกมาแล้วนะครับในโจทย์ก็คือ AB ยาว 6 และ BC ยาว 9 นะครับ จากที่โจทย์บอก ลบ 2คูณ9คูณ 6 แล้วก็ cos 120 องศา cos 120 องศานะครับ เท่ากับ 171 นั่นเอง เราคำนวณมาแล้ว ดังนั้น AC เฉยๆนะครับ จะยาวเท่ากับ 3 square root 19 นะครับ เมื่อได้อย่างนี้แล้วเราจะได้ว่าเศษ1ส่วน2คูณ6คูณ9คูณ sin 120 องศานะครับ ก็คือ sin b นะครับ เท่ากับ 3 square root 19 นะครับ คูณกับ bh หารด้วย 2 นะครับ ซึ่งเมื่อเราคำนวณแล้วเนี่ย จะได้ว่า bh นะครับ เท่ากับ 9 รูท 3 หารด้วย square root 19 นะครับ โอเค ต่อไปเราก็จะกำหนดให้ s นะครับ เป็นความยาวด้านของรูปสามเหลี่ยม BPQ นะครับ รูปสามเหลี่ยม BPQ ก็คือรูปสามเหลี่ยมรูปนี้นั่นเองเราให้ s เนี่ยก็คือความยาวด้านครับ จะได้ความสูงของรูปสามเหลี่ยมด้านเท่า BPQ นี้นะครับ คือ s square root 3 หารด้วย 2 นะครับ ดังนั้นนะครับ ซึ่งความสูงของรูปสามเหลี่ยม BPQ นะครับ ก็คือนี่ครับ เราลากจากจุดยอดมุม B ไปตั้งฉากกับฐานก็คือ PQ นะครับ มันก็คือ BH นั่นเองนะครับ แสดงว่า BH นะครับ จะเท่ากับ s square root 3 หารด้วย 2 นะครับ และเท่ากับที่เราคิดได้เมื่อกี้ก็คือ 9 square root 3 หารด้วย square root 19 นะครับ ทีนี้เราก็จะแก้สมการต่อนะครับ จะได้เป็น s นะครับ จะเท่ากับ 18 square หารด้วย square root 19 นั่นเอง นั่นคือความยาวรอบรูปของรูปสามเหลี่ยม BPQ นะครับ เท่ากับ เพราะ s ที่เราให้เมื่อกี้มันคือความยาวด้านของรูปสามเหลี่ยมก็คือด้านหนึ่งนะครับ และสามเหลี่ยมเนี่ยมี 3 ด้านที่ว่ามันยาวเท่ากันนะครับ ของรูปสามเหลี่ยมด้านเท่านี้ แสดงว่าความยาวรอบรูปก็คือ 3 คูณกับ 18 หารด้วย square root 19 นะครับ ซึ่งก็คือ 54 หารด้วย square root 19 นะครับ แล้วอะไรอีก โจทย์บอกว่าเส้นรวมรูปของรูปสามเหลี่ยม BPQ นะครับ สามารถเขียนให้อยู่ในรูป m หารด้วย square root n นะครับแสดงว่าที่เราหาได้เมื่อกี้ ก็จะเขียนในรูปของ m หารด้วย square root n นะครับ และโจทย์ต้องการหาอะไร ให้หาว่า m บวก n นะเท่าไหร่นะครับ ซึ่งเราก็ได้แล้วนะครับ ดังนั้นนะครับก็คือ เพราะฉะนั้น m บวก n นะครับ จะเท่ากับ m ก็คือ 54 บวก n ก็คือ 19 นะครับ ซึ่งจะเท่ากับ 73 นั่นเอง ก็จะได้เป็นคำตอบของโจทย์ข้อนี้นะครับ ประมาณนี้ ขอบคุณครับ